มันเปลี่ยนเงินมีน้องเลยแต่มันเจอเตยม,ลมาลามันเจอผีก็ค่ะเขาเปลี่ยนกันสองพันบาท,ท,ท,ทหนอแม่กันกีบวะน่าอะไรนี่กีบอะไรดเีเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาดีไหม,มาไหนเอาแขนมาจอยหนะ่ยโอ้อสามคนสวยนยังนคะคะ <c oughs> เดี๋ยวไอ้หยาปวดจะยืเนเพ <อ S 2> ื่ออะไรน้ำบวดน้ำโปวดอะไรเสืียดมาว่าคนเมื่อบ้านนี่น่ะมาแรงกันกีบที่มาใส่อยู่บ้านก็เลย เ่าแมวไม่เกี่<า>ยวสช่ไหมหนึ่งสน,า,นามสี่แ้าคันหนึ่งได้สามแสนสามแสนมันดินสม,ออมันลงนี่นะไม่อกี้มันได้บูเดนคันหนึ่งมันได้สามแสนห้าพันดีดแปดันลงนีออ่ มาอร์ดไดได้สาวสิสามเออนั่นละตอาหเน่ยเขามาเอาปรก่อนยังไงกไสดส่สามสโอ้โหคได้มนยืมเงินนอก่อนินให้ตาตองมายืมไปครับคุณรว้ไจ๊ะช่วยซายสองพันบาทเพราะว่านี่่ออ่ะอไรปีนห้องอ

เออหมูช่องลุงคันเออลุงคันเอาะเราวๆวัน่านสองแสน้ายรอ่องสองแสน้ายหาไรต้นนะลูกเหมือนป่ายแต่ว่าัยังประเทศในสรูพุพะว่านอกเข้ากับของลูกน,นั่ Là lẹo đó. lẹo rồi mà. Có lẹo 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 ขอนหาบ้าต้องแงาบ้ต้นอแลอแก่เยผมบกแ่แก่ตนิ้มนเนาะต้นสดนั่นเองจ้าบออยากได้ตปตั้งหน้าบ้านก็ดาแล้วบ้านงามน้อแ่น้องยานงามแวนท่านลีนลายเลย้นงามบอเอา วานขาหเพื่อนเพื่อนเจ้า like, like, sure ูงามเนาไปเลมองอัตาแหลกเงินพม่น้อยกูได้มากก็ต้งมาแลกอนี่มาบ่ได้มานโบนัดได้พี่น้อยมาบางเงิน เวลาคือซีง่วงนอนนี่แหละมันดสกเมามึงงานเป็นเมาหรเปนเมาองานมันเกิดเข้ามันเกิดไี่เกิดแถวบ้านละคอนบ้านละงานเย็ยเอ่อันี่เลียงไเก่าเพดเกาพดเนาะยมได้อ

ของเนี đó, th Teraz, đây, ok ่ยเดากเลี้ยงไก่ข้าไปเนะมันจะขายอยู่นี่ยขายถือเอาป่จะได้กับป้าเจ๊แสนหนึ่งเออแสนหนึ่งเอา่เหลือมือเดียวจะกับือแล้วแสนหนึ่ง อยู่ในเมืองเมือนเดี็กพ่อขี่มันข,ขี่บ้านเท่าน,นั้นยาเนาะ ดีเสถิดเด็กพี่น้องเนอะรายได้ดบัดจุกขู่จุกคนนะพี่น้องเนาะใกล้ซิเม่าบ้านพี่น้องเลยใกล้ซิเม่บา,ามมบ้านก็เลยมาแลกวเนมาใสใ่จ่ายนอ้อยู่ทางบ้านนอ้อยคือแบ่บ้านเท่ามันชี้ใช้จ่ายเงินเก็บสิงไงกว่าเนาะพี่น้องเนาะกับสื่อค้องเล็กๆล็น้อยน้อยเนาะเขียบเบื่แบบแบบไม่ได้สื่อของแบบสินใหญ่สินโตเนาะสื่อของด่านแบบ สิบเจ้าพันนี่มันก็ใส่ง่ายเนาะพี่น้องเนาะสิบเจ้านะ 16, 000, พันกับทีเป็นเงินไทยกับประมาณสี่สิบบาทห้าสิบบาทแปดสิบบาทเนาะพียงประมาณน,นี้เนาะก่อนนี่กับขอถอดขอพายลายเนะท่านผู้ชมเนาะที่รับชมคลิปเฮาที่หายบางใจเฮาเนาะแต่อยากเบิ่งคลิปเฮาเนะาะไลน์แบบจะได้เฮาบ่มีเวลาที่ไปอะถ่ายแบบไลน์แบบ คอนเทนต์เนาะเด็แบบหลายๆคนเคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะที่ผ่านมากอะตอนนี้ไก่กับบูมี้ไปลาพี่น้องเนาะไก่ก็อยากไปอยู่แต่ไก่คิดว่าเออท้ายเครื่องกับชีได้เป็นงานรักดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะกับบัวหูอ่ะเข้าไปถ่ายนั่นแหะกับบัวหู่ะชีแป้งนอกเนาะบัวหูว่ะชี โศกหลายหรือโศกดีเะาเห็นเนาะอ่าสมมติว่าตั้งเห็นมาหนีเนาะมันกับอันตรายเนาะเพิ่องเนาะแบบเพเรื่องกับโควิดนั่มเห็นพี่น้องเหตุผลหนึ่งเนาะโควิดเนาะด้านนี่กับแถวไกลๆบ้านนี่เนาะคือแถวปักซอยนี่ครับมีการแพร่เสื่อเนาะพี่น้องเนาะแต่กับซึมือนี้มันกับบ้านตรายไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะอ่ามันกับสามขาววัดไขวัดธรรมดาเนาะ เพราะว่าเขาป่วนเนอะทิดหนึ่งก็เซ้าบางคนคือหมูไก่แกติดเนาะหมูไก่ก็ติดอยู่ในเวียงคนแหละมันกัมันห่มเนาะพี่น้องมันจะมันห่มในเรื่องหกันมันราบมันห่มสามมื่นสี่มื่นมันเศร้าพี่น้องสามวันสี่วันแต่ไก่กัอย่าประมาทเลยพี่น้องเด้อไก่ไก่ก็ได้ประมาทคือกันเนาะกั ใกับบางแง่งดูแลเนาะเจ้าของทุกวันเนาะบ่อให้แบบไปหมดซุ่มเนาะพี่น้องเนาะหาคนใด้ที่มีกลุ่มเสี่ยงหาเอากับบ่อสมควรสิบไก่เนาะพี่น้องลายการเรื่อว่าหมองซุ่มนุ่มเนาะพี่น้องส่วนคล้ายเขื่องวะพี่น้องเนาะกับซูเมอรนี่คล้ายบดีปันไดพี่น้องครับ เงียบๆที่ในบูนาะหรือว่าเขาย่านโควิดบอกว่าบางไก่มันมันมันมีคนติดเนาะพี่น้องบางไก่เนาะแถวบ้านปากซอยอะไรไ่น้องมีคนติดเนาะอยู่บ้านหลังเมืองเนาะแล่วก็เลยแบบเขาย่าดนะที่ไงอย่างหนึ่งกับหนาวกับแบบพ่อกับเธอเนาะพี่เนาะที่หนาวกับบนหนาวเนี่แบบตั้งเว้นอะไรก็ ประมาณเที่ยงนั่นรู้ว่าอย่างเงาแบบอายุห่อนพี่ดอกบัดรอีมากตกขำม,มาเนาะหน้าวตกขำม,ม, <ential> มวยอย่างงามหน้าพี่ดองเลยตอนเสาร์นะการหน้าอยู่ตาธรรมดาเนาะตอนเสาร์แต่ตกขำม,มากหน้าวสำหรับไก่เน, <ential> นาะก็องมวยอย่างงามหน้าพี่ดองแบบแคล้ายๆแบบว่า อ่ะหนามหรออ่โบดนดอกพี่น้องประมาณหาที่ซื้อเทีเนาะแต่ทำใจหนิวสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงทำใจกว่านเสียอ่ะหนามได้ภันในหนาวนะไก่คนบวมหมักหนาวนะพี่น้องเนาะไก่คนบวมหมักหนาหนาวเลยไก่คนจ่อยก็ได้บวมหมักหนาวบวมหนาหนาวเนาะคือกันห่อนกับใครเนี่ยกันหนาห่อนกับใครเนี่ยเนาะ อันอื่นก like ็ขอบพระคุณไลนหมองไล่บอนเด้อที่ทุกทชมคลิปไก่เนาะกับขอโทษขออภัยไลน์ที่บม่ได้ออกไปเห็ดคอนเทนต์ใหม่ๆเนาะดีๆเนาะทางนอกเนาะพี่น้องเนาะคลิปใดผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยไลายเนาะก็ตักเตือนไก่ได้เนาะยินดีตอนรับเนาะยินดีตอนรับค่ะคำติชมและก็ที่ไปปรับปรุงเนาะถ้ามีเหตุผลนาะพี่น้องเนาะ เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับิางลง่แล้วนะพี่น้องเนาะขอจบลงเพียงสามิ้ะพี่น้องเด้อจังไดกับบางแง่สุขภาพนะพี่น้องเด้อขอให้ทุกท่านเนาะจงมีสุขภาพแข็งแรงอ่างน,น,น,นี้เหมือนก้อนเงนเนาะบางแง่หลูกหลาน,นเป็นห้องโภชัยให้หลูกลานเนาะอ่าสิ่งใดบอดี้เรือบ่เออสิ่งใดดีเนาะกับผู้ใหญ่หะอะไรเนาะคือแบบว่าเพลินผ่านมาเบิด์ตลายเพลินก็จะได้สอนลูกหลานเนาะขอบใจหลายสบายดีพี่น้อง